แฟรนไชส์ Fast and Furious ถือว่าเป็นภาพยนตร์ชุดที่หลายๆคนก็คงจะรู้กันดีว่าเนื้อหาของมันแต่ละภาคก็จะต้องมี pattern ในการนำเสนอแบบตายตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นฉากการแข่งรถ หรือการวางแผนจารกรรม รวมไปถึงฉากแอคชั่นการต่อสู้แบบตัวต่อตัว ที่แทบจะขาดไปไม่ได้เลยจากแฟรนไชส์แต่หนึ่งในสิ่งที่แฟนๆแต่ละภาคคาดหวังมากที่สุดที่จะได้ดู ก็คงจะหนีไม่พ้นฉากแอคชั่นใหญ่ท้ายเรื่อง ที่แต่ละภาคทีมงานก็ล้วนสรรหาแนวคิดและไอเดียมาทำให้ฉากนั้นอลังการ create และมีความเล่นใหญ่ในสไตล์ของตัวเองอยู่เสมอ เพื่อผสานไอเดียระหว่างฉากแอคชั่นและการแข่งรถลงไปให้ลงตัวมากที่สุด นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู ฉากแอคชั่น Climax ที่มันที่สุดจากแฟรนไชส์ Fast ว่ามันจะมีฉากไหนที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ Downhill Drift จาก Fast and Furious Tokyo Drift ปี 2006 Fast and Furious Tokyo Drift จะถือเป็นภาพยนตร์ภาคเดียวที่มีฉากแอคชั่นใหญ่ในช่วงท้ายเรื่อง เป็นการแข่งรถหาผลแพ้ชนะแบบเพียวๆ โดยไม่มีการใส่ฉากแอคชั่นในระดับที่เป็นการต่อสู้เอาเป็นเอาตายลงไป เพราะนี่คือภาคที่มีธีมชัดเจน ว่าตัวเอกอย่างชอนบอสเวลที่เป็นแค่เด็กมัธยมปลาย จะมีสถานะเป็นนักซิ่งข้างถนนเท่านั้น ส่วนเนื้อหาในเชิงของอาชญากรรม ก็จะถูกปิดจบไปตั้งแต่part การเสียชีวิตของฮานแล้ว โดยเนื้อหาในตอนท้ายก็จะเป็นการนำเสนอการแข่งดริฟต์ลงเขาแบบ downhill ของชอนและคู่แข่งของเขาที่เป็น Drift King อย่างทาคาชิ ด้วยรถที่ชอนไปทำการดัดแปลงและ modify มาจากรถของพ่ออย่าง Ford Mustang Fastback ปี 1967 ซึ่งในการแข่งขันนั้น แม้ว่าภาพยนตร์แทบจะไม่มีฉากแอคชั่นและจะมีเพียงฉากตุกติกของทาคาชิที่ไม่เยอะมากนัก แต่การแข่งรถแบบดิบๆในภาคนี้ก็ถือว่าให้อารมณ์และบรรยากาศที่สนุกมากๆสำหรับผู้ชม ที่ต้องมาลุ้นว่าตัวเอกอย่างชอนจะสามารถใช้ทักษะการดริฟต์ที่เขาฝึกมาทั้งเรื่อง พิสูจน์ตัวเองในการเอาชนะทาคาชิ และสามารถเอาชนะคามาตะยากูซ่าใหญ่ของโตเกียว ที่ชอนไปวางเดิมพันเอาไว้ได้หรือไม่ ซึ่งถ้าหากเอาเพียงแค่ฉากการแข่งรถเพียวๆของภาพยนตร์แต่ละภาคมารวมกัน ฉากการ downhill drift ลงภูเขาจาก Fast and Furious Tokyo Drift ก็คงจะติดอันดับต้นๆอย่างแน่นอน เพราะมันคือเอกลักษณ์ที่แฟรนไชส์ขาดหายไปนานมากๆ และมันยังมีธีมเป็นการแข่งดริฟต์สไตล์ญี่ปุ่น ที่ยากจะหาได้จากภาคไหนอีกด้วย Money Run จาก Too Fast Too Furious ปี 2003 Too Fast Too Furious ถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคแรกที่ตัวละครดอมของวินดีเซลไม่ได้ปรากฏตัวเข้ามาในเรื่องเลยแม้แต่นิด ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวเอกของภาคก็จะต้องถูกปรับให้เป็นไบรอันแบบเต็มๆอย่างแน่นอน แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม แม้ว่าตัวร้ายของภาคนี้อย่างคาร์เตอร์เวอร์โรนจะเป็นถึงมาเฟียใหญ่ในฟลอริดา แต่สเกลของภาพยนตร์ก็ไม่ได้ต้องการจะทำให้ตัวร้ายตัวนี้ดูอันตรายจนเนื้อหาส่วนใหญ่มีความกดดันมากขนาดนั้น ฉากแอคชั่นใหญ่ในช่วงท้ายเรื่อง อย่างภารกิจขนเงินของไบรอันและโรมันจึงถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบที่เน้นไปที่ความลื่นไหลของภารกิจ ซึ่งมีการหักเหลี่ยมกันเล็กน้อยเท่านั้นมากกว่า ทั้งการเปิดฉากให้ไบรอันและโรมันต้องติดแหงกกับลูกน้องของเวอร์โรนในตอนหลบหนีตำรวจบนทางหลวงแบบจำเป็นสุดๆ ไปจนถึงช่วงของการใช้แผนนกต่อ ด้วยการใช้รถจำนวนมากๆของบรรดานักซิ่งมาล่อให้ตำรวจไขว้เขวก่อนจะมีการซ้อนแผนของเวอร์โรนที่ตัดสินใจ สั่งให้ไบรอันและโรมันต้องแยกกัน ก่อนที่ตัวเวอโรนจะหนีขึ้นเรือไปกับนางเอกของภาคอย่างโมนิกาและทิ้งให้ไบรอันถูกพาไปเก็บเงียบๆในป่า แต่ก็ดูเหมือนว่าเนื้อหาในส่วนปิดท้ายของฉากแอคชั่นใหญ่นี้จะทำออกมาได้มันสะใจไม่น้อยเลย กับการตัดสินใจนำเสนอให้ไบรอันและโรมันที่รอดมาจากการถูกสั่งเก็บตัดสินใจทำสิ่งที่เรียกได้ว่าบ้าบิ่นมากที่สุดตลอดกาลในแฟรนไชส์ณเวลานั้น ด้วยการซิ่งรถเหินไปชนเรือของคาร์เตอร์เวอโรนที่ยังลอยไปไม่ไกลมากนักก่อนที่พวกเขาจะสามารถรวบมาเฟียคนนี้ได้สำเร็จ Too Fast Too Furious จึงถือว่าเป็นภาคซึ่งอาจจะมีแอคชั่น Climax ที่มีภาพรวมไม่ได้ดุเดือดมากนัก แต่ก็ถือว่ามีทีเด็ดในตอนจบที่พีคไม่น้อยเลยทีเดียว ไล่ล่า God Eye ที่ LA จาก Furious 7 ปี 2015 ดูเหมือนว่า Furious 7 จะเป็นหนึ่งในภาคที่มีแนวคิดน่าสนใจไม่น้อยเลย กับการตัดสินใจเลือกให้ทีมนักซิ่งของดอมกลับไป reunion กันที่บ้านหลังแรก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างใน LA เพื่อต่อสู้กับวายร้ายหลักของภาคอย่างเดคาร์ดชอและทีมของทหารรับจ้างที่นำโดยจาคันดี แม้ว่าพวกเขาจะรู้ชะตากรรมแล้วว่าศึกนี้จะยากมากเป็นพิเศษ เนื่องจากอีกฝั่งมีกองกำลังและอาวุธที่เหนือชั้นกว่าแบบสุดๆ โดยภารกิจในฉากแอคชั่นใหญ่นี้จะมีแผนเป็นการขับรถรอบๆ LA ในเวลากลางคืน เพื่อรอให้ตัวละครแรมซีสามารถแฮกอุปกรณ์อย่าง God Eye กลับมาให้ได้ และถ่วงเวลาให้นานพอ จนคนในทีมสามารถโต้กลับทีมของจาคาดี้ได้ ส่วนไบรอันก็จะมีการแยกไปทำภารกิจเป็นการแฮกสัญญาณดาวเทียมกลับมา โดยการสู้กับตัวร้ายรองอย่างคีดในตึกแห่งหนึ่ง ส่วนดอมก็จะถูกจัดให้ไปเผชิญหน้ากับเดคาร์ดโดยการสู้แบบตัวต่อตัวโดยตรงเลย ซึ่งในช่วงของการทำภารกิจการแบ่ง part ระหว่างการขับรถไล่ล่าและฉากแอคชั่นก็จะถูกแบ่งออกมาให้พอดีกัน จนไม่มีส่วนไหนเด่นขึ้นมามากนัก ก่อนที่สถานการณ์ของเรื่องจะส่งให้ตัวละครของดอมกลายเป็นพระเอกอีกครั้ง ด้วยการตัดสินใจซิ่งรถพุ่งไปหาเฮลิคอปเตอร์ของจาคันดี พร้อมกับเอาระเบิดไปโยนใส่ และให้ลูกฮอบที่ตามมาสมทบ ยิงปืนไปที่ระเบิดเพื่อปิดบัญชีทั้งหมด แม้ว่ามันจะแลกกับการทำให้ดอมต้องสลบไปชั่วขณะเพื่อปูทางไปยังซีนที่ให้เลตตี้ได้รับความทรงจำกลับมาอีกครั้งก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อสรุปออกมาแล้ว ภาพรวมในฉากแอคชั่นใหญ่ของ LA ก็ยังมีบางคนคิดว่า Climax แบบนี้ค่อนข้างที่จะมีองค์ประกอบหลาย ๆ ส่วน ที่แผ่วลงไปอย่างน่าเสียดายมาก ๆ ทั้งการตัดสินใจเลือกใช้ฉากในเวลากลางคืน ซึ่งทำให้การโฟกัสเนื้อหาที่รวดเร็วนั้น มันยากกว่าเดิมมาก ๆ รวมไปถึงฉากการปะทะกันของดอมและเดกาดที่ไปไปมาๆอาจจะดุเดือดน้อยกว่าไบรอันกับคีซะอีก เกมมรณะจาก Fast X ปี 2023 Fast X คือภาพยนตร์ลำดับที่ 10 ในแฟรนไชส์ที่เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว ผู้ชมก็คงต้องยอมรับชะตากรรมให้ได้แบบไม่มีทางเลือกว่าเนื้อหามันจะเล่นใหญ่และเหนือจริง ในแบบที่พัฒนาไปไกลกว่าภาคก่อนๆอย่างแน่นอน และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆซะด้วย เนื่องจากการเปิดเผยตัวร้ายตัวใหม่ อย่างดันเต้เรเยสที่ถือว่าฉลาด โรคจิต และโหดที่สุดเท่าที่แฟรนไชส์เคยมีมานั้น สถานการณ์หลายๆอย่าง มันก็ได้บีบให้ภาคนี้ดอมต้องมาลุยเดี่ยวสู้ด้วยตัวเอง โดยทีมของเขา ก็ได้ถูกแยกออกไปทำภารกิจในอีกส่วน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น้อยครั้ง เราจะได้เห็นอะไรแบบนี้ปรากฏออกมาในช่วงฉากแอคชั่นใหญ่ในตอนท้ายเรื่องของภาคนี้ จึงเต็มไปด้วยองค์ประกอบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งการแบ่งช่วงของฉากเป็นระยะระยะ ไม่ว่าจะเป็นการหลบหนีของเจคอบและไบรอันน้อย ที่มีการเพิ่มให้รถติดจรวดเข้าไป เพื่อความดุเดือดในการหลบหนี ก่อนจะมีการข้ามไปยังฉากการไล่ล่าบนถนนไฮเวย์ที่จะเป็นการชิงตัวของไบรอันน้อยกันไปมา ระหว่างดันเต้และดอม จนมีฉากการประทะกันของดอมและเฮลิคอปเตอร์ปรากฏออกมาด้วย โดยคราวนี้ดอมจะเล่นใหญ่ทั้งการลากรถและเฮลิคอปเตอร์มาโจมตีรถของอีกฝ่าย ที่เรียกได้ว่าดุเดือดสมกับฉากใหญ่ท้ายเรื่องสุดๆ แถมยังมีการตัดสินใจสังหารตัวละครสำคัญอย่างเจคอบลงไป เพื่อเป็นการเสียสละให้ดอมและลูกสามารถรอดจากตรงนั้นไปได้อีกด้วย แต่สิ่งที่ถือว่าพีคที่สุดที่ภาคนี้ตัดสินใจทำออกมา ก็คือการทำให้ดอมต้องอยู่ในเกมมรณะจากดันเต้ที่เขาบีบให้ดอมและลูกไปอยู่บนกับดักตรงถนนกลางเขื่อน โดยมีรถบรรทุก2คันกำลังพุ่งเข้ามาหาพวกเขาเพื่อหวังจะประสานงานชนรถของดอม จนดอมต้องตัดสินใจขับซิ่งหนีลงมากลางเขื่อนทางที่เขาเพิ่งจะต้องทนดูเพื่อนๆโดนสอยเครื่องบินร่วงไปหมาดๆแถมภาพยนตร์ก็ยังตัดจบทันทีหลังจากนั้นไม่นานอีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นฉากแอคชั่นใหญ่และเป็นฉากจบที่ Fast X มีความกล้าที่จะนำเสนอแบบเต็มที่มากๆ และผู้ชมก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ ว่าต่อให้เราจะรู้สึกว่าเนื้อหาในช่วงก่อนหน้ามันมีความเหนือจริงเกินไป แต่การเฝ้ารอการมาของภาคที่ 11 ก็คงจะเป็นอะไรที่หลายๆคนแทบจะอดใจรอไม่ไหวจริงๆ ไล่ล่าในอุโมงค์กลางทะเลทรายจาก Fast and Furious 4 ปี 2009 หลังจากที่ทั้งสองตัวละครอย่างไบรอันและดอมไม่ได้พบกันนานถึง2ภาคเข้าไปให้แล้ว ในภาพยนตร์ลำดับที่ 4 ทั้งสองจึงได้มีโอกาสโคจรมาร่วมมือกันอีกรอบแบบเต็มๆ ในภารกิจไล่ล่าตามหาอาตูโรบรากาพ่อค้ายาที่มีอำนาจมากที่สุดในประเทศเม็กซิโก โดยการแฝงตัวเข้าไปทำงานเป็นคนลักลอบขนยาข้ามชายแดนเม็กซิโกอเมริกา ด้วยการซิ่งรถผ่านอุโมงค์ลับสุดอันตรายในเรื่อง และในตอนท้ายของภาพยนตร์ซึ่งจะต้องมีการนำเสนอเนื้อหาฉากแอคชั่นใหญ่ออกมานานทางเนื้อเรื่องก็ได้เลือกที่จะสร้างสถานการณ์ให้ดอมและไบรอันตัดสินใจชิงตัวอาตูโรบราก้ามาและจะต้องซิ่งรถข้ามพรมแดนกลับมาที่อเมริกาให้ได้ มันจึงถือว่าเป็นฉากแอคชั่นใหญ่ฉากแรกของแฟรนไชส์ที่ถือว่ามีความดุเดือดมากที่สุดในช่วงเวลานั้น ทั้งการขับรถไล่ล่ากลางทะเลทราย ซึ่งจะมีการยิงสวนกันไปมาตามสไตล์สงครามกับกลุ่มค้ายา ก่อนที่จะมีการนำเสนอฉากในอุโมงค์ลับที่ถือว่าเต็มไปด้วยความกดดันมากๆ เนื่องจากตัวละครมีสิทธิ์ที่จะพลาดท่าหลุดขับเข้าไปในทางตันได้อยู่ตลอด และอาจจะเสียชีวิตจากการขับรถชนกำแพงในอุโมงค์ได้เลย แค่นั้นยังไม่พอภาพยนตร์ก็ยังมีการใช้ตัวร้ายที่อันตรายที่สุดในภาคอย่างฟีนิกซ์เข้ามาไล่กดดันตัวเอกทั้งสองที่ต้องหนีออกมาจากอุโมงค์ไปให้ได้ด้วย ก่อนที่เนื้อหาในส่วนนี้จะจบลงไปแบบดุเดือดด้วยการจัดให้ดอมซิ่งรถเข้ามาชนฟีนิกซ์จนตายคาที่ ซึ่งถ้าเอาองค์ประกอบหลายๆอย่างในเนื้อหาของฉากแอคชั่นส่วนนี้มาพิจารณาแล้ว รายละเอียดของมันก็ถือว่าทำได้ดีในการปรับให้แฟรนไชส์เปลี่ยนโหมดเข้ามาสู่เนื้อหาแนวอาชญากรรมได้ดีเลยทีเดียว แถมมันยังเป็นภาคสุดท้ายที่เนื้อหายังมีความดิบเถื่อนสมจริงและดูเป็นไปได้ที่สุดอีกด้วย ไล่ล่ารถหุ้มเกราะจาก F9 The Fast Saga ปี 2021 การเดินทางมาถึงภาค F9 The Fast Saga หลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าภาพยนตร์จะมีเนื้อหาที่หลุดโลกและเหนือจริงไปไกลอย่างแน่นอน เพื่อยกระดับให้ความมันในภาพยนตร์มีความแปลกใหม่ในแบบที่เราไม่เคยเห็นจากภาคก่อนหน้ามาก่อน ไม่ว่าจะเป็นฉากการซิ่งรถบนประเทศสมมุติอย่างมอนเตควินโตที่เราจะได้เห็นฉากที่ดอมใช้รถไปเกี่ยวตะขอเพื่อข้ามหน้าผา ไปจนถึงฉากการตะลุยอวกาศของสองคู่หูอย่างเทชและโรมันที่ต้องบอกเลยว่าเหนือจริงตลอดกาลเท่าที่แฟรนไชส์นี้เคยทำออกมา แต่ฉากการซิ่งไล่ล่าครั้งสุดท้ายเพื่อไล่กวดดีอาร์มาดิโลรถหุ้มเกราะของฝั่งตัวร้ายที่สูงถึง 14 ฟุตหนัก 26 ตัน แถมทีมของดอมก็ยังต้องสู้กับฝั่งตัวร้ายจาก 3 ทาง ไม่ว่าจะเป็นเจคอบน้องชายของดอมไซเฟอร์ที่ควบคุมแผนการอยู่จากอีกสถานที่หนึ่ง รวมไปถึงตัวร้ายอีกคนอย่างออตโตก็คงจะเป็นหนึ่งในฉากที่ดุเดือดที่สุดในช่วงหลังๆของแฟรนไชส์แน่ๆเพราะนอกจากในฉากนี้ทีมของดอมจะต้องขับไล่ล่าบนท้องถนนที่มีรถของประชาชนพลุกพล่านแล้วบรรดาอาวุธปืนที่ฝั่งวายร้ายขนมาป้องกันรถก็ยังถือว่าเป็นอุปสรรคที่ยากต่อการผ่านไปได้แบบง่ายๆด้วย แต่เมื่อเนื้อหาในส่วนนี้ดำเนินไปเรื่อยๆ สถานการณ์หลายๆอย่างก็กลับดุเดือดและดูมีความหวังกับฝั่งตัวเอกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพลิกกลับมาช่วยเหลือฝั่งตัวเอกของเจคอบจนเราได้เห็นการซิ่งไล่ล่าของตัวละครสองพี่น้องคู่นี้เป็นครั้งแรกในแฟรนไชส์การกลับมาซิ่งอีกครั้งของฮานหลังจากหายตัวไปนานถึง2ภาคแถมลูกเล่นที่ทำให้ฉากนี้สนุกมากกว่าเดิมก็คงจะเป็นเทคโนโลยีแม่เหล็กที่ถูกเอามาใช้โจมตีรถแต่ละคันไปมาจนเราได้เห็นฉากสวยๆปรากฏออกมามากมายเต็มไปหมดก่อนที่เราจะได้เห็นฉาก finale ของภาคอย่างการตัดสินใจพลิกรถดีอาร์มาดิโลให้คว่ำกลางถนนจนกินพื้นที่วงกว้างไปหลายเมตรไปจนถึงจังหวะที่ดอมตัดสินใจซิ่งรถคันนี้เพื่อสู้กับเครื่องบินไร้คนขับของไซเฟอร์ด้วยตัวเองซึ่งเขาก็ได้ตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุดอีกครั้งด้วยการกระโดดลงมาและปล่อยให้รถพุ่งไปชนเครื่องบินลำนั้นจนระเบิดและลงมานั่งทำท่าเท่ๆเพื่อปิดท้ายฉากแอคชั่นฉากนี้ด้วยซึ่งแม้ว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างในเนื้อหาดังกล่าวจะมีแต่ความเวอร์และเหนือจริงมากแค่ไหนทว่าหลายๆคนก็คงจะอดประทับใจไม่ได้กับ moment ต่อมาที่ดอมตัดสินใจมอบโอกาสให้กับน้องชายอีกครั้งซึ่งเขาเลือกจะมอบกุญแจรถให้เจคอบหนีไปแบบที่ไบรอันเคยทำกับเขาแบบนี้มาก่อน F9 The Fast Saga จึงเป็นภาคที่กล้าจะมาเล่นใหญ่ในตอนจบแบบเสี่ยงๆอีกรอบได้อย่างน่าสนใจแม้ว่ามันอาจจะต้องทำให้แฟนๆบางส่วนเหมือนหน้าหนีไปหลายคนเลยก็ตาม ไล่ล่าเครื่องบินบนรันเวย์จาก Furious 6 ปี 2013 Furious 6 ถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคที่เริ่มต้นการเล่าด้วยธีมเนื้อหาแบบใหม่ได้อย่างน่าสนใจ อย่างการ set up ให้ทีมของดอมมาอยู่ในฝั่งเดียวกับกฎหมาย และต้องออกไปเผชิญหน้ากับทีมซิ่งอีกทีม หรืออาจจะเรียกว่าเป็นอีกกลุ่มอาชญากร ด้วยการดวลกันไปมาแบบชิงไหวชิงพริบตลอดทั้งเรื่อง จนเราได้เห็นฉากการประทะกันที่เต็มไปด้วยความดุเดือด และมันแบบทะลุพิกัดเยอะมากๆในภาคนี้ ไม่ว่าจะเป็นการซิ่งไล่ล่ากันไปตามท้องถนนในลอนดอนตอนต้นเรื่อง มาจนถึงการซิ่งรถสู้กับรถถัง บนถนนไฮเวย์ที่สเปน จนกลายเป็นฉากระดับ iconic ของแฟรนไชส์มาแล้ว แต่ฉากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเรื่อง ระหว่างทีมของดอมและทีมของตัวร้ายอย่างโอเว่นชอในฉาก Climax ก็คงจะถือเป็นฉากใหญ่ฉากแรกของแฟรนไชส์ตั้งแต่มีการสร้างออกมาในช่วงเวลานั้นเลยก็ว่าได้ เพราะมันคือการ set up ให้ทีมของดอมต้องซิ่งไล่ล่าเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ในรันเวย์ของกองทัพที่ถือว่าท้าทายและอันตรายมากๆ โดยเนื้อหาในฉากการไล่ล่านี้จะเริ่มต้นจากการที่โอเว่นชอได้เปิดเผยว่าเขาทำการจับมีอาทอเรโตเอาไว้แล้ว และหากอยากให้เธอรอด ดอมและทีมจะต้องปล่อยให้เขาและไมโครชิปที่ยึดมาหนีไปด้วยกันกับเครื่องบิน โดยทีมของดอมจะต้องห้ามไล่ตามมาอย่างเด็ดขาด แต่เมื่อฝั่งตัวเอกของเราพลิกสถานการณ์ โดยการแฮ็กสัญญาณโทรศัพท์จนโอเว่นไม่สามารถสั่งการได้รู้นั้น ฝั่งทีมซิงจึงทำการออกไล่ล่าเครื่องบินลำมหึมาด้วยความไม่กลัวตายทันที หลังจากนั้นเราจึงได้เห็นองค์ประกอบหลายๆอย่างจากเนื้อหาในส่วนนี้ที่มีความครบรสมากๆ ทั้งการซิ่งรถไล่ล่ากันเพื่อดักทางไปมา จะได้เปิดโอกาสให้ทีมของดอม สามารถแก้มือนักซิ่งที่พวกเขาแพ้ไปในตอนต้นเรื่องได้ ความพยายามของตัวละครหลาย ๆ ตัว ที่จะเข้าไปหยุดเครื่องยนต์ของเครื่องบิน ซึ่งถือว่าลุ้นระทึกสุด ๆ แถมยังมีฉากที่ตัวละครจีเซลถูกทำให้เข้าใจว่าเสียชีวิต โดยการร่วงลงจากรถไปด้วยในช่วงเวลานั้น ส่วนฉากแอคชั่นแบบหมัดต่อหมัดบนโถงเก็บของในเครื่องบิน ก็สามารถทำออกมาได้อย่างลงตัวพอดี ทั้งการจับคู่ตัวละครหลาย ๆ ตัว ที่คอมเมนต์กันมาตลอดทั้งเรื่อง ก่อนที่จะจบลงด้วยการตัดสินใจ ระเบิดเครื่องบินตรงรันเวย์ที่ผู้ชมต้องมาลุ้นกันว่าดอมที่ติดอยู่บนเครื่องนั้น จะรอดออกมาได้หรือไม่ ซึ่งเขาก็ยังสามารถจบเนื้อหาส่วนนี้ด้วย moment เท่ๆอย่างการซิ่งรถออกมาจากซากของเครื่องบินได้แบบเฉียดฉิว ก่อนจะเดินทางกลับมาหาทีมได้ในท้ายที่สุด และแม้ว่าฉากใหญ่ฉากนี้อาจจะเป็นฉากใหญ่ฉากแรกที่มีความขาดๆเกินๆแปลกๆไปบ้าง อย่างเรื่องที่ทุกคนมักจะเอามาแซวกันว่ารันเวย์นั้นมันยาวแค่ไหนกันแน่ เครื่องบินถึงต้องใช้เวลา take off มากกว่า 10 นาที แต่มันก็ถือว่ามี moment ที่จะทำให้ผู้ชมได้จดจำไปอีกนานแสนนานอย่างแน่นอน การไล่ล่าของไบรอันและการแข่งขันเพื่อชี้ชะตาจาก Fast and Furious ปี 2001 แม้ว่า Fast and Furious ภาคแรกจะเป็นภาคที่เก่าที่สุด และหากจะเอามาเทียบกับเนื้อหาในภาคหลังๆ ที่หลุดโลกไปไกลแล้ว มันก็คงจะเป็นงานที่ไม่น่าจะอยู่ในแฟรนไชส์เดียวกันด้วยซ้ำ แต่สำหรับแฟนๆ หลายๆ คน นี่อาจจะเป็นภาคที่มีฉากใหญ่ในตอนท้ายเรื่องซึ่ง Impact และทรงพลังมากๆที่สุดภาคหนึ่ง อย่างการไล่ล่าจอห์นนี่ทรานตัวร้ายหลักของภาคที่ประเดิมการเปิดฉากทั้งหมดด้วยการซิ่งมอเตอร์ไซค์บุกมายิงเจสซี่หนึ่งในเพื่อนของดอมถึงหน้าบ้าน จนการตายของเจสซี่เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่น่าเศร้าที่สุดในแฟรนไชส์และมันก็เป็นจังหวะน้อยครั้งมากๆ ที่เราจะได้เห็นดอม แสดงอารมณ์อ่อนไหวแบบชัดเจนมากขนาดนั้น ก่อนที่เนื้อหาในการไล่ล่าส่วนต่อไป ก็จะเป็นการปูให้พระเอกตัวจริงของภาคอย่างไบรอันขับโตโยต้าซูปราปี 1994 ไปจัดการจอห์นนี่ต่อ โดยการซิ่งไล่ล่ากันไปตามท้องถนนของ LA ก่อนจะจบด้วยการที่ไบรอันสามารถจัดการจอห์นนี่ทราลงไปได้สำเร็จ เพื่อเคลียร์ปมตัวร้ายตัวนี้ออกไปก่อน จนนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในฉากการซิ่งไล่ล่ารถมอเตอร์ไซค์ที่มันที่สุดฉากหนึ่ง แต่ฉากการแข่งรถในช่วงเวลาต่อมา ระหว่างไบรอันและดอมที่ใช้รถคลาสสิกของพ่ออย่างดอชาเจอร์ปี 1970 ก็กลับกลายเป็นอีก moment ที่ทรงพลังและน่าขนลุกอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะนอกจากมันจะเป็นโอกาสแก้มือของตัวเอกอย่างไบรอันที่แพ้มาในตอนต้นเรื่องแล้ว มันก็ยังเป็นการชี้ชะตาความสัมพันธ์ของสองตัวละคร ที่ได้รู้ความจริงว่าต่างคนก็ต่างหลอกกันไปมา อย่างการที่ดอมต้องมารู้ว่าไบรอันเป็นตำรวจ ส่วนไบรอันก็ทำใจได้ยากที่ต้องมายอมรับความจริงว่าดอมเป็นอาชญากรที่เขาตามหามาตลอด การแข่งรถแบบ drag race ของสองตัวละครที่มีจุดหมายเป็นการข้ามทางรถไฟ จึงเป็นหนึ่งในฉากที่เต็มไปด้วยอารมณ์ดราม่ามากที่สุด เท่าที่แฟรนไชส์นี้เคยสร้างมา ก่อนที่มันจะจบลงไปด้วยฉากอันน่าประทับใจ อย่างจังหวะที่ไบรอันตัดสินใจมอบกุญแจรถโตโยต้าซูปราปี 1994 ให้กับดอมเพื่อใช้หนี และใช้มันบอกไปแบบไม่ต้องพูดออกมาเลยแม้แต่คำเดียว ว่ามิตรภาพของเขากับดอม มันมีค่ามากกว่าหน้าที่ของตัวไบรอันซะอีก นี่จึงถือว่าเป็นหนึ่งในฉากใหญ่ท้ายเรื่องที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยโมเมนต์อันน่าจดจำซึ่งตัวของนักแสดงและทีมงานก็คงจะไม่รู้ตัวเลย ว่าการมอบกุญแจเพียงแค่ดอกเดียวให้กับดอมในตอนนั้น จะเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดถึงมาก่อนขนาดนี้ ซิ่งรถลากตู้เซฟกลางบราซิลจาก Fast Five ปี 2011 หากจะเลือกภาพยนตร์ที่มีความลงตัวกลมกล่อมมากที่สุดตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องนั้น Fast Five ในปี 2011 ก็คงจะเป็นภาคที่ถูกโหวตให้ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลแบบไม่มีข้อคัดค้านอย่างแน่นอน เพราะนี่คือภาพยนตร์ภาคที่มีการผสมผสานกัน ระหว่างเรื่องราวของการโจรกรรม และการแข่งรถออกมาได้อย่างลงตัวที่สุดแล้ว กับแผนการปล้นของทีมซิ่งของดอม ที่หมายมั่นจะขโมยเงิน จากเจ้าพ่อค้ายาแห่งบราซิล อย่างเฮอร์นันเรเยสออกมาให้ได้ แม้ว่าตู้เซฟยักษ์ที่เก็บเงินทั้งหมดจะถูกซ่อนเอาไว้ในสถานีตำรวจขนาดใหญ่ของบราซิลก็ตาม โดยหลังจากที่ทีมของดอมได้วางแผนมาอย่างยาวนานตลอดทั้งเรื่อง จนพวกเขาสามารถเข้าถึงตู้เซฟได้แล้ว ในช่วงสุดท้าย ดอมและไบรอันก็จะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าเหนือจริงมากที่สุดครั้งหนึ่งในแฟรนไชส์ด้วยการใช้รถ Dodge Charger SRT8 ปี 2010 2 คัน ลากตู้เซฟที่มีน้ำหนักหลายตัน ออกมาจากสถานีตำรวจ และลากมันไปเรื่อยๆบนถนนกลางบราซิล เพื่อหลบหนีการตามล่าของตำรวจ และบรรดาสมาชิกของกลุ่มค้ายาที่แห่กันมาเกือบทั้งเมืองไปเรื่อยๆ โดยความยอดเยี่ยมของฉากแอคชั่นใหญ่ในภาพยนตร์ภาคนี้ก็คงจะเป็นการตัดสินใจ เลือกให้ 2 ตัวเอกอย่างดอมและไบรอันกลายเป็นตัวละครเด่นใน sequence นี้ไปเลย เพื่อโชว์ศักยภาพฝีมือของพวกเขาออกมาให้ได้มากที่สุด แถมการลากตู้เซฟไปมา มันก็ยังเป็นเรื่องที่เหนือจริงเกินไปมากๆ แต่มันก็สามารถทำให้จังหวะแอคชั่นหลายๆอย่างถูก create ออกมาได้อย่างน่าสนใจเรื่อยๆ แถมยังสามารถสร้างสถานการณ์ให้กลับมาอยู่ในทีมของการโจรกรรมได้อีกครั้ง อย่างการวางแผนสลับตู้เซฟของทีม ก่อนที่ sequence นี้จะมาจบลง ด้วยการปูให้ดอม ยอมเสียสละที่จะลากรถไปต่อด้วยตัวเองคนเดียว แต่ก็ยังมีสถานการณ์ต่อเนื่อง ไปจนถึงจังหวะที่เฮอร์นันเรเยสถูกจัดการลงไปได้ในท้ายที่สุด แถม part สุดท้ายของ sequence นี้ก็ยังจบได้แบบน่าประทับใจ อย่างการที่ตัวลุคฮอปตัดสินใจปล่อยให้ดอมและไบรอันหนีไปก่อน แต่ให้ทิ้งเซฟเอาไว้ ก่อนที่เขาจะพบว่าตู้เซฟที่ถูกทิ้งเอาไว้นั้นเป็นตู้เปล่าๆซึ่งเนื้อหาส่วนนี้ก็จะโยงไปถึงฉากเปิดตู้เซฟที่จะทำให้ทั้งตัวละครและผู้ชมต้องมาลุ้นระทึกกันอีกทีหนึ่งด้วย องค์ประกอบหลายๆอย่างในฉากแอคชั่นใหญ่ของ Fast 5 จึงถือว่ายอดเยี่ยม สมกับความดีงามของภาพยนตร์ทางเรื่องที่ทำได้ดีมาตลอดอยู่แล้วมากๆ และมันก็น่าจะเป็นภาคที่หลายๆคนกลับไปดูซ้ำบ่อยที่สุดภาคหนึ่งอย่างแน่นอน การประทะเรือดำน้ำจาก The Fate of the Furious 8 ปี 2017 ดูเหมือนว่าหลังจากที่แฟรนไชส์เริ่มถูกค่อนขอดว่าทำฉากแอคชั่นใหญ่ในช่วงท้ายเรื่องแผ่วลงไป คราวนี้ในภาพยนตร์ลำดับที่ 8 ทางแฟรนไชส์จึงจัดการเล่นใหญ่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยการให้ทีมของดอมต้องเข้าไปสู้ตัวร้ายอย่างไซเฟอร์ ที่วลาโดวิน ดินแดนน้ำแข็งในประเทศรัสเซีย เพื่อประทะกับเรือดำน้ำขนาดยักษ์ที่ฐานทัพอันเก่าแก่จากช่วงสงครามเย็นมาซะเลย โดยในคราวนี้ทีมของดอมจะต้องเดินทางไปหยุดตัวดอมเองที่กำลังร่วมมือกับไซเฟอร์ในการใช้ EMP บุกโจมตีฐานทัพเพื่อหวังจะแฮกเรือดำน้ำมาเป็นของตัวเอง ซึ่งเรื่องราวใหญ่ใน sequence นี้ก็ถือว่ามีความครบรสมากที่สุดเท่าที่แฟรนไชส์ Fast เคยทำมาเลย ไม่ว่าจะเป็นฉากซิ่งรถที่ตัวละครแต่ละคนก็ล้วน modify รถมาแบบจัดเต็มสำหรับการลุยพื้นน้ำแข็ง ซึ่งเป็นสมรภูมิที่ทีมไม่เคยเข้าไปลุยมาก่อน จนเราได้เห็นฉากน่าประทับใจหลายๆฉาก ทั้งตอนที่ดอมซิ่งรถไปใช้ EMP โจมตีฐานทัพ รวมไปถึงฉากการซิ่งรถสู้กับกองทัพและเรือดำน้ำของสมาชิกในทีมที่เหลือ ที่เราจะได้เห็นฉากตลกๆของตัวโรมันเพียสซึ่งกลายเป็นสถานการณ์สร้างวีรบุรุษให้เขาไปซะอย่างนั้น ก่อนที่ฉาก finale ใน sequence นี้จะจบลงด้วยจังหวะที่ดอม ซึ่งเปลี่ยนกลับมาช่วยทีมแล้วนั้น ตัดสินใจซิ่งรถหนีจรวด missile เพื่อล่อให้ตัวจรวดติดตาม พุ่งไปชนเรือดำน้ำจนระเบิด กลายเป็น moment เหนือมนุษย์ของเขา ที่เรียกได้ว่า create ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากที่สุดภาคหนึ่ง นอกจากนั้นองค์ประกอบของฉากแอคชั่นในส่วนอื่นๆ ก็ล้วนทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมและลงตัวมากๆ ทั้งการต่อสู้ของสมาชิกในทีมที่ฐานทัพ ซึ่งมีการแบ่งคู่ต่อสู้กันอย่างลงตัว เพื่อทำให้ภารกิจการต่อกรกับไซเฟอร์ ที่พยายามแฮกเรือดำน้ำนั้น ดูมีความกดดันมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว รวมไปถึงฉากการแก้แค้นของดอมกับโรส ที่เราจะได้เห็นมุมโกรธของดอมแบบสุดขีดอีกด้วย แถมเนื้อเรื่องในช่วงนี้ก็ยังมีการแบ่ง part ไปเล่าการบุกโจมตีเครื่องบินของเด็กกาและโอเวนเพื่อช่วยเหลือลูกชายของดอมอย่างไบรอันน้อยออกมาด้วย ซึ่งฉากแอคชั่นส่วนใหญ่ก็ถือว่าทำได้ดี ตามมาตรฐานของนักแสดงอย่างเจสันสเตแทมองค์ประกอบของ sequence ใหญ่ใน The Fate of the Furious 8 จึงเต็มไปด้วยข้อดีที่ผู้ชมหลายๆคน สามารถพูดได้เต็มปากว่าไม่ขาดไม่เกินมากที่สุดในแฟรนไชส์ครั้งหนึ่ง แล้วเราก็หวังว่าในภาคต่อๆไปแฟรนไชส์ Fast จะสามารถยกระดับฉากแอคชั่นใหญ่ให้กลับมาอยู่ในมาตรฐานนี้ได้อีกครั้ง โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับฉากแอคชั่นใหญ่สุดมันในแฟรนไชส์ Fast ซึ่งแต่ละภาคก็ล้วนมีไอเดียในการนำเสนอที่แตกต่างกันไปมา และมีการพัฒนาให้ดุเดือดมากกว่าเดิมอยู่ตลอด จนเราแทบจะคาดเดาไม่ได้ว่า Fast ภาคใหม่ๆ จะมีไม้ตายอะไรมาทำให้เราอึ้งกันได้อีกบ้าง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีฉากไหนที่เพื่อนๆประทับใจ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ก็คือการดอม